โอ้ รื้อแล้ว คลิปนี้มาติดตาม Camry ครูเอหน่อย คันไม้คันมืออีกแล้วพี่เก่ง
โอ้ไม่อยากคันหรอกขี้เกียจ
ฮะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเกาป่ะ อู้ ฝุ่นไหม อู้อู้อู้ อู้ ถ้าคนไม่เป็นนี่รื้อไม่ได้นะพี่เนาะ
อุ้ยไม่เป็นก็รื้อได้รื้อไปเถอะ
นี่
อืมแล้วก็ตามช่างเขามาช่วยประกอบ
อืม โอ้แค่นี้เองนะ มันเป็นไฟฟ้าป่ะพี่
ไฟฟ้า
เกียร์เนี่ยนะ โอ้โห
ระบบไฮบริดอะไรก็อยู่ในเกียร์นั่น
อืม
แค่เสียบ
อันนี้ตัดไฟแล้วป่ะ
ตัดแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูที่ตัดไฟครับ อยู่ข้างนอกครับ <coughs> อุปกรณ์จากยังหรอ โอ้นี่ที่ตัดไฟเขา ตรงนี้เลย อันนี้ป่ะ ปลั๊กนี่นะพี่
ใช่
นี่คือตัวตัดไฟเลยป่ะ อืม ปลั๊กตัดไฟครับ เคสนี้แอร์รถครูเอมีปัญหาครับ อ่าไฮบริดครับ แอร์มีปัญหาแอร์ อ่ารั่วครับแอร์รั่ว เคสนี้แอร์รั่วครับ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้ปีไหนพี่
ปีสิบห้ามั้ง
สิบห้า
ดูที่ข้างนั่นก็ได้เพจข้าง
ตรงไหน อ๋อนี่นะ
ๆปีสิบสาม
สิบสาม อ๋อเพจเขาดูตรงนี้ปีสิบสาม เอ้าอ๋อ Made in Thailand นะนี่
เอารถผลิตประเทศไทย
อ๋อ Toyota Motor Thailand สายไฟจากอะไรต่ออะไรแล้วนี่ สายฟงสายไฟ เคสนี้ค่าซ่อม กี่บาทพี่
ก็แล้วแต่ความเสียหาย
แล้วแต่ความเสียหาย
ใช่ อันนี้แผงรั่วแน่นอน
แผงรั่ว
กล้องส่องก็เห็นแล้ว
เอาเห็นเขาว่าต้องแกะพวกนี้ด้วยเหรอคอนโซลเนี่ย
ถอดหมด
ถอดหมดเลยนะ อู้ ถอดคอนโซลหมดเลยอ่ะ โห
มีแต่ฝุ่น
อู้ อืม
มีแต่ฝุ่นทั้งนั้น
พวงมาลัยถอดไหม
ไม่ถอดไหม ถอดแค่ ห้อยลงมาเฉย
อืม อืมนี่ มีอุปกรณ์งัด แผงอ๋อเนี่ยแผงตัวนี้นะพี่เนี่ย เนี่ย
อยู่ข้างใน
ใช่ไหม
อยู่ในตู้ เอากล้องส่องมาถึงจะเห็นแผง นี่เขาไปกันถึงไหนแล้ว
ฮะ
ยุคนี้เขาไปกันถึงไหนแล้วผมไม่ต้องมาเตาหรอก
ไหน ส่งยังไงเอา เฮ้ย ดูครับกล้องส่อง
โอเค ไปไงของมันวะ เนี่ย
ป๊าด
เนี่ย
ไหนไหน
นี่คือขี้เกลือ
นี่นะ
แต่มันรั่วอยู่ข้างล่างนู่นมุมล่างนู่น นั่นน่ะ
เสียบไปถึงไหม ป๊าดโคตรจริงเลยอ่ะ
นั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ
อืม
แต่เห็นอย่างเงี้ย มันก็เริ่มนั่นแล้วเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเยิ้มเลยอ่ะก็คือข้างล่าง เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น
อืม
ที่เก็บของรางน้ำทิ้งไง
อืม
นั่นแหละ ไปร่วงล่างเยอะ
โอ้โห มีไฟฉายด้วย ไอ้กล้องนี้แพงไหมนี่
ตัวนี้จะ เกือบห้าพัน
เกือบห้าพัน
ใช่
อืม
มันจะมีรุ่นรุ่นใหม่อ่ะมันจะเป็นมาแต่ขาเหน็บกับโทรศัพท์
อืม เหรอ
แล้วก็ดึงบลูทูธกัน
อ๋อ
แล้วก็เราก็แคปใส่โทรศัพท์ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้อย่างนั้นแหละอันนี้อันนี้มันจะนั่นจะไม่ได้โยนไฟล์อย่างเดียว มันจะมีปลั๊ก
อืม
ยู เอส บี ให้เสียบถ่ายถ่ายถ่ายไฟล์
อืม งานหลักเลยไว้ไว้ส่องอะไรนี่
ก็ทุกประเภท
ทุกประเภทเลย
ส่องเข้าไปในท่อไอเสีย
เหรอ
ตอนติดเครื่องอ่ะ
โอ้
<laughs> ตอนนั้นเกือบพังอ่ะมันไม่พังนะทนเลย ส่องไปดูไอ้วาล์วมันทำงานในท่อไอเสียน่ะ
อืม ครับ โอ้ จัดเลยเว้ย
นึกว่าจะพังแต่ไม่พัง เจอเยอะเจอ
งานนี้ต้องต้องคนที่ เป็นไฮบริดนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปอบรมไปฝึกมาก็ อย่าเสี่ยงนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าแรงสูงมาก สูงกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ
สูงอะไรไม่สูงหรอก แกยากเว้ย
ตัวนี้ต้องตัดแบตเตอรี่รถยนต์ไหม
ตัดถอดหมดเพราะว่าเราต้องถอดปลั๊กเนี่ยทั้งหมด
อ๋อ แบตรถยนต์ก็ต้องถอดหมด
ใช่ถอดขั้วทั้ง
อืม
ถอดขั้วลบออก ขั้วลบยังไงมันถอดง่ายกว่ามันไม่ช็อตไง
อืม โอ้โห
ตัวงัดพลาสติกไม่ได้เอามาไง
อ๋อ อึบ นี่มันต้องมีสูตรครับ
หลวงพ่ออยู่บนหลังคากันเด้อ
งัด เออ อยู่นั่นแหละ งัดไม่เป็นนี่มี มี ถ้างัดไม่เป็นมีหักไหมเนาะ
ใช่
โอ้
ตัวนี้เป็นตัวจับแสง
ฮะ
เป็นเซ็นเซอร์จับแสง
เหรอ
อืม
แสงอะไร
แสงแสงสว่างแสงอาทิตย์นี่แหละว่าให้มันเปิดไฟหรือว่าคำนวณเรื่องแอร์ด้วย
อ๋อ
เนี่ยพวกไฟหน้าอัตโนมัติอะไรเนี่ย
อืม
แผงเนี่ยตัวหนึ่งเซ็นเซอร์
แล้วนี่อะไรนี่ ลำโพงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำเป็นตะแกรงงั้น มันดูดี
อ๋อ เหมือนลำโพง
มาเป็นชิ้นๆกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้
เวลารื้ออะไรมันจะรื้อไล่เป็นท่อนๆๆไปเลยไง
อืม
นี่ก็จะมีน็อตพอมีน็อตปุ๊บปุ๊บไขปุ๊บดึงพรวด
ก็ตัวนี้คือไม่ต้องเอาออก
ออกหมด
เอาออกหมดเลย
นี่แหละ มันจะเป็นชิ้นบนชิ้นล่างแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันยกทั้งดุ้นเลยนะ
อืม
ยกทั้งดุ้นคอนโซลออกทั้งตู้แอร์ออกมาเลย
อ๋อ
แต่ทีเนี้ย มัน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 น้ำหนักมันเยอะ
ครับ
ก็เลยรื้อแยกชิ้น
อืม
มีแหวนด้วยเว้ย
ทำไมเขาไม่ออกแบบแบบซ่อมง่ายๆวะ หึ
ซ่อมง่ายมันก็ไม่ใช่มันตุ๊ก วันเวลามันก็เทคโนโลยี มันผ่านไปแล้วก็การออกแบบมันก็ต้องให้ละให้ดูสวยเรียบเนียน
อืม
เพราะมันก็ไม่ได้รื้อกันบ่อยๆไง
เนาะ
ใช่ มีแหวน
พี่ดูได้ไหมว่ามันเคยรื้อหรือยัง
ฮะ
ฮะ สังเกตได้ไหม
มันก็ดูยากแต่รื้อแล้วแหละเนี่ยนะไม่งั้นมันจะมีสายพวกนี้มาได้ไง
ฮะ ไหน
เนี่ยก็เคยรื้อมาแล้ว
อ๋อ
เคยถอดแล้วคอนโซลเนี่ยเคยถอดหมดแล้ว รอยไม่ตรงเดิมหมด
อ๋อ อืมหัก
เนี่ยดูเขาเสียบนะ นะ
ฮะ
เนี่ย
เป็นไร สายเล็กตัวนี้จริงๆไม่มี
สายอะไรวะ ติทำไมมันมันไปเสียบเข้าด้านข้าง อ๋อมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
นึกว่านึกว่ามีวิชาแหวกแนวเสียบมา อันนี้เป็นซ็อกเก็ตแบบสำเร็จรูปไงมันง่าย
อืม
เราไม่ต้องกลัวว่า จะลืม
จะใส่ผิดใส่ถูก
อืม
ไม่เกี่ยว
มันมันก็มีรถบางยี่ห้อนั่นแหละที่มันเสียบกันได้อะบางปลั๊กอ่ะ
อืม
บีบยากเว้ย อืม
ไหนเรียกตัวไหนอีก
อืม
สายดี
มีของแถมอันนี้ของเสริม
ฮะ
อันนี้ของอุปกรณ์เสริม น่าจะเป็นกล้องหน่อย เมื่อวานทำสิบโลวันนี้ทำรถยนต์
วันนี้ทำรถรถเก๋ง
ช่างจับชัย
รถไม่ใช่รถเก๋งธรรมดาซะด้วยครับไฮบริดซะด้วย
นี่รถยนต์
ไฮบริดบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันทำปกติ เหมือนรถทั่วไปนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับต้องบอกว่า จันเจ้าบอกว่าผมไม่กล้าทำพี่ ถ้าธรรมดาทำอยู่
จริงๆถ้าเป็นรถแนวเนี้ย อย่างอย่างถ้าของช่างจันเจ้าเนาะ
ครับ
เพราะจะแนวแบบภาคสนามไง รถพวกนี้มันจะต้องอุปกรณ์เฉพาะจริงๆใช่แล้วก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะ
อืม อ๋อ ครับ
คนก็จะนิยมไปที่ร้านมากกว่า
อ่าใช่
ใช่แต่ถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไปเนี่ยอะไรเงี้ย มัน มันงานเร็วแล้วก็ ชัวร์
อืม
คือเอาตามที่เราเราถนัดแหละ
ครับ
คือตังคือไม่ใช่ว่ายังไงนะแต่ก็คือเราถนัดแบบไหนเราก็ทำ
อืม
ทำยังไงให้มันใช้ได้ทนได้นานก็โอเคแล้ว
ครับ อ่า
ใช้ได้ทนใช้ได้นานอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันถอดได้หมด
ตัวนี้มันหักแล้วตัวพี่นี่ นี่
เออก็มันถอดมาแล้วไง ไอ้บอกว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงมา
อืม
ยิ่งลื้อยิ่งเจอบอกให้
ยิ่งรื้อยิ่งเจอ
ประวัติเก่ามัน
ธรรมดาเนาะรถมือสองเนาะ
รถมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหก เนี่ย ปกติมันต้องนี่แล้ว
อืม
ต้องแบบปื๊ดไฟฟ้าแล้วปื๊ด
อ๋อ
นะ
แบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ขนาดนี่ขนาดว่าล้ำนะ บางอย่างก็ยังยังกัก หลวงพ่อไปไหนอะหลวงพ่อหลวงพ่อล่วงพระล่วงใช่ไหม อืมมาเป็นชิ้นชิ้น
โอ้โห
นี่ก็เป็นระบบ push start รหัสก็ต้องตรงกันนะ
นี่นะ
ตรงกันก็ เสียบกันไปก็สตาร์ทไม่ได้
เคยเจอเคสไหมเสียไหมตัวนี้
ไม่ค่อยเสียส่วนมากสกปรก
ปุ่มสตาร์ทอ่ะ
สกปรกมันก็เหมือนปุ่มกดรีโมทนะล่ะ
อ๋อ
มันมันสกปรกมันก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย
อืม
ถอดนี่ออกดีกว่า เนี่ยแหลกแหลกเริ่มดังแล้ว
หืม
ตัวแหลกเริ่มดังแล้ว ตัวแหลกบังคับเลี้ยว
แหลกนะ
แต่ตัวนี้มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าไง
ไฟฟ้าแต่มันก็ไม่เบานะ มันมันหน่วงอยู่นะพี่
มัน มันหน่วง
ฮะ
บางทีพวกระบบช่วงล่างอ่ะมันเริ่มฝืดอ่ะ หรือว่าตัวแหลกมันเริ่มฝืดอ่ะมันจะมันจะหนัก
อืม บางทีผมขับนึกว่า power เว้ย รถ
โอ้เบื่อจริง
เอาเอาง่ายๆเลยพี่ไอสิบสองล้อซูเปอร์เกตผมอะเบากว่าคันนี้เยอะเลย
โอ้ยสิบล้อเนาะ
<laughs> มันเบาจน
ใหญ่
เบาจนน่ากลัว
ใหญ่มันก็ต้องเบาอยู่แล้ว
ไม่ใช่เบาเกิน
แกะแล้วใครจะมาพันคืน
อืม ตัวนี้เราต้องรื้อคอมไหมนี่พี่ข้างหน้าต้องรื้อไหม ไม่เกี่ยวใช่ไหม
หรือแต่แผงข้างหน้า
อ๋อรื้อแต่แผง
คอมอย่าไปยุ่งมัน เติมน้ำมันก็เงียบแต่ต้องสั่งน้ำมันมาเติม น้ำมัน
แถวแถวบ้านมีขายไหมบ้านเราอะ
น่าไม่น่ามีนะน่าจะมีแต่ร้านแอร์ใหญ่ๆ
แถวบ้านผมเนี่ย บ่ เดี๋ยวจะลองถามดู ใช้อะไรนะ
ออยสิบเอ็ด
ออยสิบเอ็ด น้ำมันคอมออยสิบเอ็ดเหรอ
อืมเดนโซออยสิบเอ็ด
เดนโซ
หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้แต่มันมันก็ไม่มันจะไม่เข้ากันไง
ออย อืม
มันควรจะเป็นเบอร์ตรงของที่มันใช้มากับรถ
ครับ
ถ้ามันเป็นยี่ห้ออื่น มันก็ต้องยี่ห้ออื่นทั้งระบบเลย
อืม
ระเอ่อน้ำมันคอมอะนะ
ครับ
อืมถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็คือเขาเขารื้อล้าง แล้วก็ใส่น้ำมันใหม่ก็อาจจะใช้ยี่ห้ออื่นที่มันถูกกว่า แต่ร้านใหญ่ก็จะไม่เสี่ยงไงเขาจะใช้น้ำมันของมัน
แล้วน้ำยาแอร์ใช้หนึ่งสามสี่ปกตินี่
ก็หนึ่งสามสี่ปกติแล้วมันก็มีหลายเกรด
อ๋อ
เกรดเท่าที่เราใช้กันทั่วไปก็อยู่ประมาณสามพันกว่าบาท
ครับ
แปดพันกว่าบาทนี่น้อย หรือว่าหมื่นกว่าเนี่ยน้อยก็แทบจะไม่มีแล้วก็จะมีร้านใหญ่ๆที่เขาใช้คือเขาเลือกเกรดไง
อืม ครับ
เขาเลือกดูรถด้วย
อืม
ก็ราคา service การใช้การบริการการซ่อมก็ราคาก็จะสูงขึ้นไป
ครับ
มันไม่ใช่คำว่าแพงนะ มันจะสูงขึ้นไป
อืม อืม
ตาม rate ราคาอะไร แต่ก็คือต้องของของดีๆหมดเลยนะไม่ใช่ว่าเอาของกะโหลกกะลาใส่ให้แล้วคิดแพงๆอ่ะ
ครับ อืม
อันนั้นมันใช้ได้ไม่นานหรอก แต่ถ้าคนเขาเป็นจริงๆอ่ะ เอาของกลางๆใส่เขามั่นใจแล้วก็ใช้ได้นาน
อ่า อ่าอ่า
อ่าอันนั้นก็เป็นธุรกิจ
<coughs>
การเรื่องของเขาประสบการณ์เขา
ครับ
เราไม่ว่ากันอยู่แล้ว อาชีพ
ไม่มีของ
ทำแล้วใช้ได้นานก็โอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ไม่มีของของถูกที่จะใช้ได้นานที่จะดีนะครับ
เนี่ยถ้าแอร์มันรั่วฮะเนี่ย สมมุติถ้าว่ามันรั่วเยอะ ฝั่งไหนมันเย็นมันจะพาน้ำยาแอร์นะมาฝั่งเยอะนะ
อ๋อ
มันจะเกาะเหนียว
ใช่ใช่
เนี่ยมันจะเกาะเหนียวแล้วเวลาเราจะรู้สึกเหนียวหน้า เหนียวตัวนะ เนี่ยนะเปียกเนี่ยไม่ใช่น้ำหอมนะ
นี่
เนี่ยคือน้ำมันคอมเนี่ยมันปลิวออกมากับตัวลมอ่ะ
อืม
มันปลิววนหมุนเวียนระเหยมากับของ ถ้าหนักๆเลยเนี่ยแทบจะทุกรูเลยจะมีแต่แบบเปียกเป็นน้ำมันแบบรูปแบบเป็นฝุ่นเหนียวๆอ่ะ
อื ม ครับ
ถ้าถ้าถ้าฝุ่นอย่างเงี้ยเราเช็ดเงี้ยฮะเนี่ยปลิวแล้วไม่เป็นไรแต่อันเนี้ยนะมันจะสีเทาๆ
อืมอืม อืม
สีดำๆอ่ะ
โอ้
มันจะคนละสี
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยแรงมันจะดำๆมันขึ้นมาก็ตามลมเนี่ยมันออกตามลมมันก็มันเจอฝุ่นตรงไหนมันก็เกาะตรงนั้นแหละ
อืมอืม คันนี้ถ้าน้ำยาเหลือน้อยจะเย็นแต่ฝั่งคนขับ
อือฮึ
ครับ แต่วันนั้นจานเจ้ามาเติมน้ำยาให้ปุ๊บ เย็นมาหมดเลย ฝั่งซ้ายก็มา รู้สึกว่าก็หมดอีกแล้วนะเนี่ย
อืมนั่นแหละรั่วหนัก
แสดงว่ารั่วหนัก อืม
แบบเดียวรั่วรั่วหนักเลย ถอดนี่ก่อนดีกว่า
เอาเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปครับ มาดูว่า สรุปแล้ว Camry Hybrid สองพันสิบสาม แอร์รั่วตรงไหนครับ ติดตามชมคลิปต่อไป